สวัสดีครับ ผมอยู่ที่ด่านห้วยยาง ด่านห้วยยาง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ คือผมสังเกตเห็นด่านนี่นะครับ มันสิมีแผงกั้นอยู่ตรงกลางเกาะ อยู่ตรงกลางเกาะกลางถนนเนี่ยครับ กั้นระหว่างถนนสองฝั่ง แล้วก็ฝั่งขนานก็มีแผงกั้น คือกั้นไว้ตรงที่เจ้าหน้าที่ยืนตรวจนะครับ ผมบ่ทราบว่าเอากั้นเฮ็ดหยัง กั้นเพื่ออะไร รถที่แล่นอยู่เส้นทางฝั่งทางนี้นะครับ บ่สามารถมองทะลุไปหาเจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่ฝั่งทางนั้นได้นะครับ แล้วก็มีการยกไม้ยกมือใส่กับรถกระบะคอกนะครับ ที่บรรทุกของ อาจจะเป็นผักหรือเป็นสินค้าอิหยังก็แล้วแต่นะครับ มักสิโบกไม้เบิก ยกไม้ยกมือใส่กับรถพวกนี้นะครับ เนี่ยครับ สังเกตเห็นบ่ มีแผงกั้นอยู่เนี่ยครับ กั้นอยู่ตรงจุดที่เจ้าหน้าที่ยืนตรวจนะครับ ตรงขนานก็มีครับ เห็นบ่ครับ เอาแผ่นป้ายอิหยังมากั้นนะครับ กำอะไรครับน่ะ กำอะไรน่ะ ฮะ นะครับ เห็นปะครับ ฝั่งทางนี้ก็มีนะครับเนี่ย เห็นปะ สิกั้นตรงเจ้าหน้าที่ยืนนะครับ เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นกำอีหยังก็บ่รู้ ผมบ่รู้นะครับ ผมบ่ได้บอกว่าเป็นอีหยังนะครับ ผมบ่รู้นะ ด่านห้วยยางนะครับ ตั้งอยู่กับตรงหน้าสถานีตำรวจห้วยยางเลยครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะ แล้วก็ที่มีแผงกั้นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมบ่ได้เห็นเฉพาะด่านนี้นะครับ ผมขึ้นเหนือ ผมก็เห็นอยู่ที่ด่านแม่พริก จังหวัดลำปาง แล้วก็ด่านสบปราบ จังหวัดลำปางคือกันนะครับ เนี่ยครับ ผมเห็นอยู่สามด่านนี่ที่เอาแผงกั้นลักษณะแบบนี้นะครับ มากั้นไว้ กั้นบังไว้ รถที่วิ่งอยู่ฝั่งทางนี้บ่สามารถมองเข้าไปฝั่งถนนฝั่งทางขวาได้นะครับ ฝั่งสวนเลนได้นะครับ บ่รู้ว่ากั้นอีหยังนะครับ ฝาก ถ้าผมสอบถามเองคือสิบ่มีน้ำหนักพอนะครับ เสียงผมคือสิบ่ดังพอ ฝากแชร์ไปให้ท่านวิโรจน์แล้วกันเนาะ ฝากท่านวิโรจน์อีกต่อหนึ่งว่า ให้ถามท่าน ผบ.ตร. แน่ว่า การตั้งแผงกั้นลักษณะแบบเนี้ย เขากั้นเพื่ออิหยัง กั้นเพื่ออะไรนะครับ มีทั้งฝั่งขนาน ฝั่งเกาะกลางถนนนะครับ กั้นอยู่เฉพาะตรงที่เจ้าหน้าที่ยืนตรวจนะครับ บ่สามารถถ่าย สมมติว่าเฮาสิถ่ายคลิปถ่ายภาพจังซี่ บ่สามารถถ่ายทะลุผ่านไปฝั่งทางนั้นได้นะครับ เพราะว่ามันมีแผงตัวนี้กั้นอยู่ครับ ฝากไว้แน่แล้วกันนะครับ เป็นคำถามครับผม ผมบ่รู้อีหลี ผมจังถามนะครับ ฝากแชร์ให้ผมแน่ แชร์ให้ถึงท่านวิโรจน์ พรรคก้าวไกลนะครับเนาะ ผมเห็นท่านเข้ามาแล้ว ท่านทรงมีแอคชั่น มีอิหยังให้วงการตำรวจได้สั่นคลอนอยู่นะครับ ฝากท่านแน่แล้วกันนะครับเนาะ ฝากแชร์ให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ